พี่คะ ขอโทษนะคะ เงินตกอะค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ถ้าไม่ได้คุณช่วย ผมคงเอาเงินนี้ไปรักษาแม่ผมไม่ได้
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ทำอะไรของคุณนะคะ มาเทกาแฟฉันทิ้งทำไม แก้วนี้มันแพงนะคะ
คุณคะ คือว่ามีเด็กคนนึงอะค่ะ แอบเอายาใส่ในแก้วของคุณ
อะไรนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเด็กคนนั้นอยู่ไหนคะ
เขาไปทางโน้นแล้วค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ อุ๊ย หนูทำอะไรของหนูเนี่ย
หนูขอหลบแป๊บนึงนะคะ
คุณคะ เห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆขาวๆมีหน้าม้าผ่านมาแถวนี้ไหมคะ
ไม่เห็นนะคะ
หรอคะ
คุณคะ คือฉันจะไปหมู่บ้าน KOK อะค่ะ แต่ว่าไม่รู้ทางเลย คุณพอจะรู้ทางไหมคะ
หมู่บ้าน KOK เหรอคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณตรงไปทางนี้นะคะ ตรงไปเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายประมาณ5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
ตรงไปทางนี้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ เสียงอะไรอะคะ
เสียงจามฉันเองค่ะ พอดีว่าช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนนะคะ
นางเด็กบ้า เอกสารเหรอ เฮ้ย เอกสารฉัน
อะไรวะเนี่ย
คุณตำรวจคะ มีเด็กขโมยเอกสารฉันไปอะค่ะ คุณตำรวจเห็นเด็กตัวเล็กๆขาวๆมีหน้าม้าผ่านมาแถวนี้ไหมคะ
ผมเห็นวิ่งไปทางนู้นนะครับ งั้นเดี๋ยวผมไปช่วยตามจับนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หายไปไหนเนี่ย
คุณตำรวจจับก้นฉันเหรอ
ผมเปล่านะครับ
นั่นไงคะเด็กบ้านั่นนะคะ
เฮ้ยหนูหยุดก่อนหนู หนู หยุดเดี๋ยวนี้นะหนู หนูเดี๋ยวก่อน ขโมยของพี่เขาแบบนี้ไม่ได้นะคะ รีบคืนของพี่เขาไปเร็ว
แต่เอกสารนี้ไม่ใช่ของพี่เขานะคะ
มันจะไม่ใช่ได้ไงแกขโมยเอกสารจากกระเป๋าฉันเนี่ย
ไม่จริงค่ะ มันคือของคุณยาย
เนต หนูไม่ได้โกหกใช่ไหมคะ
หนูไม่ได้โกหกค่ะ
งั้นพี่ขอดูเอกสารหน่อยได้ไหม
พี่ตำรวจคะ พี่ตำรวจเป็นคนดีไหมคะ
พี่เป็นคนดีค่ะ พี่เป็นตำรวจเชื่อใจพี่ได้นะคะ
ฉันขอเอกสารคืนด้วยค่ะ
ไม่ได้หรอกนะครับ ผมต้องตรวจสอบเอกสารก่อนอะ หนูคะ เดี๋ยวหนูช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณกิ่งแก้วรอตรงนี้สักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำอุ่นมาให้ค่ะ น้ำอุ่นมาแล้วค่ะคุณกิ่งแก้วดื่มสักหน่อยนะคะ
ทำไมฉันรู้สึกง่วงนอนจังเลยอะ
คุณแก้วอย่าเพิ่งหลับนะคะ เดี๋ยวคุณแก้วรบกวนเซ็นเอกสารนี้ให้หน่อยนะคะ เป็นเอกสารที่โรงเรียนคุณหนูมิลินนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเซ็นตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้รอฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เมื่อไหร่ แกกับหลานสาว ก็ต้องไปหาที่อยู่ใหม่ ตามท้องถนนน่ะนะ ขอบคุณนะคะคุณนาย
นี่พี่แม่บ้านเอายาสลบให้คุณยายกินเหรอเนี่ย เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ถ้าพี่ตำรวจไม่เชื่อไปบ้านหนูก็ได้ค่ะ
โอ๊ยคุณตำรวจคะอย่าไปฟังเด็กเลยค่ะยังไงเด็กมันก็คือเด็กอยู่วันยังค่ำมาแหละค่ะเชื่อไม่ได้หรอกค่ะยังไงฉันขอเอกสารคืนนะคะเสียเวลามามากละ
ไม่ได้หรอกครับ ผมต้องตรวจสอบความจริงก่อน ผมถึงจะคืนให้คุณได้ หนูจ๊ะ ช่วยพาพี่ไปที่บ้านหนูหน่อยสิ
ค่ะ
เฮ้ยคุณจะไปไหนอะ
พอดีฉันมีธุระค่ะด่วนมากเลยต้องรีบไป
ไม่ได้ครับ คุณต้องไปกับผมก่อน
คุณยาย
สวัสดีครับ คุณใช่เจ้าของบ้านที่นี่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว รู้จักกับสองคนนี้ไหมครับ
เด็กคนนี้เป็นหลานฉันเอง ส่วนนั่นก็แม่บ้านฉัน
งั้น รบกวนคุณช่วยดูเอกสารนี้หน่อยครับ
ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจ ฉันไม่เคยคิดจะยกสมบัติให้กับแม่บ้าน ไอ้ ฉันดูแลเธออย่างดี ให้ทั้งที่อยู่ ให้ข้าวกิน ให้เงินเดือน ทำไมเธอทำเรื่องแบบนี้กับฉันได้อะ
แล้วใครมันจะอยากเป็นขี้ข้าตลอดชีวิตอะฉันเองก็อยากจะมีชีวิตที่ดีอยากจะรวยอยากจะสบายอะ จะบอกอะไรให้นะ มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ยอมเป็นขี้ข้าคนอื่นอะ
ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆเลยอะ
งั้นแสดงว่า เรื่องทั้งหมดที่เด็กคนนี้เป็นคนบอก ก็เป็นความจริงอะสิครับ
ฉันว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดนะคะขอตัวค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ คุณยังไปไหนไม่ได้ คุณต้องไปให้ปากคำที่โรงพักกับผมก่อน
คุณตำรวจ
เชิญครับ
คุณตำรวจคะฉันอธิบายได้นะคะ
นิลิน เก่งมากๆเลยนะจ๊ะหลานยาย
ค่ะ
พี่ไปดูเฮ้ยเร็ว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  กองไอ้กองเร็วเร็วมานี่ก่อนเร็วเร็วเร็ว
อะไรของเองวะ
ไปดูด่วนเลย
เฮ้ย จะไปไหนแล้วจ้าคนสวยสนใจไปเดินเล่นกับพี่ไหมจ๊ะ บอกมาเว้ย
เอ้ย
มาเว้ย
มา
เมื่อกี้นี่ แซวฉันเหรอคะ
เออ <laughs> แค่พูดเล่นๆขำๆนะครับ
เล่นๆเหรอคะ เมื่อกี้ยังกล้าอยู่เลยอะ ตอนนี้เป็นไรอะ แค่จะมองหน้าเนี่ย ยังไม่กล้าเลยนะคะ หรือว่าคุณหรือเปล่า ที่เป็นคนแซวฉัน
ใช่ครับ ผมเอง ทำไมเหรอครับ คุณจะจูบผมเหรอ
ถ้างั้นเนี่ย พรุ่งนี้ไปเจอกันที่ร้านนี้นะคะ
ฮะ
ทำไมอะคะ คุณไม่อยากไปดื่มอะไรกับฉันหน่อยเหรอ
เออ ครับ ไปครับ
ฉันจะรอนะคะ
เฮ้ย เอาว่าเพื่อนพัด มีสาวชวนไปกินข้าวอ่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะสุดหล่อ
สวัสดีครับ
หล่อน่ากินขนาดนี้เนี่ย วันนี้มาคนเดียวเหรอคะ
เออ
ตรงเวลาดีนะคะ เชิญค่ะ
ครับ
ไวน์แก้วนี้เนี่ย เป็นไวน์ที่แพงที่สุด แล้วก็ดีที่สุดเลยนะคะ ลองดื่มดูก่อนสิ
อ๋อ ผมไม่ดื่มครับ
แต่ว่าฉันสั่งมาแล้วอ่ะ แล้วฉันก็จ่ายเงินไปแล้วด้วย น้องคะ เอาอาหารมาเสิร์ฟเลยค่ะ
ได้ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
เดี๋ยวถ้าเราทานเสร็จแล้วเนี่ย เราไปต่อกันที่ห้องฉันไหมคะ
เออ คุณครับผมว่า มันเร็วเกินไปอะครับ
ไม่เห็นจะเป็นไรเลยค่ะ เอาจริงๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องรู้จักกันมากขนาดนั้นนะ คุณไม่อยากไปหรอคะ
เออ คือว่า
ฉันอยากให้คุณมาเป็นของฉันน่ะ ยิ่งเร็วยิ่งดี
อ๋อคุณครับ เดี๋ยวผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ว่าไงมีอะไรเพื่อน
ไอ้กง วันนี้กูมาที่ร้านอ่ะมีเรื่องอะไรไม่รู้แปลกๆว่ะ ผู้หญิงทุกคนในร้านอ่ะเข้าหากูทั้งหมดเลยนะเว้ย แถมผู้หญิงคนนั้นอ่ะยังชวนกูไปบ้านเขาอีก กูจะทำยังไงดีวะ
นี่เองบ้าไปแล้วเหรอไอ้พัด ผู้หญิงชวนไปบ้านก็ไปดิครับ
เออเออเออ แค่นี้ละ โถ่ย โทรหาไอ้กงก็ช่วยอะไรไม่ได้ เอาวะ ไปก็ไป
สุดที่รักจ๊ะ
เรียกผมสุดที่รักเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ ก็อยู่กันสองคนน่ะจะให้เรียกใครล่ะ
<laughs> ทำไม เรียกผมแบบนั้นล่ะครับ
เอ้า หรือจะให้เรียกผัวจ๋า ก็ได้นะเรียกผัวจ๋าก็ได้นะผัวจ๋าผัวจ๋าผัวจ๋า
เฮ้ ย เฮ้ยคุณ เมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำมา มีผู้หญิงเขาจะมาลวนลามผมอะแล้วก็ ตอนผมออกจากห้องน้ำเนี่ยนะเขายังเรียกผมว่า สุดที่รักสุดที่รัก เฮ้ยฟังแล้วขนลุกมากเลยอะคุณ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณหล่อก็ได้ ว่าแต่ ตอนนี้เราทานเสร็จแล้วอะ พร้อมไปต่อหรือยังคะ
เฮ้ย คุณจะทำอะไรเนี่ย คุณจะลวนลามผมเหรอ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ไอซ์ จัดการต่อได้เลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้
เฮ้ย ช่วยด้วยครับช่วยด้วยประตูเปิดไม่ได้ครับ
จะรีบไปไหนละจ๊ะสุดหล่อ ขอดูความหล่อใกล้ๆหน่อยสิ
เฮ้ย คุณ ช่วยผมด้วยคุณ ช่วยผมด้วย
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ผู้หญิงร้านเนี้ยสิเขาเป็นบ้าหมดแล้วเราต้องหนีคุณ
เดี๋ยวคุณใจเย็นก่อนนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณเล่าให้ผมฟังก่อน
ก็ผู้หญิงร้านเนี้ยสิเขาทั้งลวนลามผม เรียกผมสุดที่รักผัวจ๋า เฮ้ยฟังแล้วขนลุกกันหมดแล้วเนี่ย
แล้วยังไงอะครับคุณไม่ชอบเหรอ
ชอบบ้าอะไรเหรอคุณน่ากลัวจะตาย เราต้องหนีนะ
จะรีบหนีไปไหนล่ะ ก็คุณน่ะหล่อซะขนาดเนี้ยมันก็น่ากินจริงๆนะล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปล่อยนะนี่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ อย่าบอกนะว่าพวกคุณร่วมมือกันอะ
ก็ใช่นะสิ คุณจะได้รู้ไง ว่าการที่ผู้หญิงถูกผู้ชายแซว มันรู้สึกยังไง ฉันว่าตอนนี้คุณรีบออกไปได้แล้ว ก่อนที่พวกเราจะกินคุณจริงๆ
เฮ้ย
ผัวจ๋า
เฮ้ย นี่หยุดเลยนะ คุณจะเอาข้าวของของบริษัทออกไปไม่ได้นะคะ
นี่คุณเพิ่งมาทำงานใช่ไหมครับ คุณไม่รู้จักผมเหรอ
เพิ่งมาทำงานแล้วไงคะ ฉันไม่รู้จักคุณหรอกค่ะ และฉันก็ไม่สนใจด้วยว่าคุณจะเป็นใคร เพราะหน้าที่ของฉันเนี่ยคือการดูแลรักษาความสะอาดของบริษัท แล้วก็ดูแลข้าวของของบริษัท ฉันไม่สามารถให้คุณเนี่ยเอาข้าวของของบริษัทออกไปได้หรอกนะคะ นี่มันเป็นหน้าที่ของฉันค่ะ
งั้น ผมขอซื้อเรือนนี้แล้วกันนะครับ
ฉันไม่ต้องการเงินค่ะ ถ้าคุณอยากได้เนี่ย คุณก็ไปหาซื้อเองสิคะ คุณจะทำอะไรอะคะ ปล่อยเลยนะ
ผมบอกให้ปล่อยครับ นี่คือคำสั่ง
คุณนั่นแหละที่ต้องปล่อย มันเป็น
ลูกเธอทำอะไรของเธออะ
เข้าหนีกับท่านประธานได้ไงเนี่ย ท่านประธานคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ เป็นไรไหมคะ
ผมไม่เป็นไรครับ
ขอโทษด้วยค่ะ ฉันไม่รู้อะค่ะว่าคุณคือท่านประธาน ขอโทษนะคะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องมาทำความสะอาดแล้วนะครับ ตอนนี้บริษัทของผมตำแหน่งพนักงานขายว่างอยู่พอดี ผมว่าคนแบบคุณเนี่ยเหมาะที่จะทำงานตำแหน่งนี้ที่สุดละ มีความรับผิดชอบ แถมยังมีความจริงจังต่อการทำงาน
แต่ท่านประธานคะ
คุณพอสครับ คุณช่วยพาเขาไปที่แผนกขายด้วยนะครับ
ถ้าคุณลูกค้าสนใจหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย สามารถโทรหาดิฉันได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
เป็นแม่บ้านก็เป็นพนักงานขายได้ อ่านพยัญชนะได้ครบทุกตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่จ้ะ จะมาขอกินข้าวฟรีอีกแล้วเหรอ
อ้าวทำไมพูดงั้นล่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
มีคูปองอาหารกลางวันสักใบไหมอ่ะ
มีค่ะ
ฉันขอหน่อย
ได้ค่ะ นี่ค่ะคูปอง แล้วคุณลูกค้าสนใจโครงการของบริษัทเราไหมคะ
เดี๋ยวฉันกินข้าวอิ่มก่อนแล้วกันค่อยว่า
ได้ค่ะ
นี่เธอคิดว่า เขาจะมีปัญญาซื้อบ้านจริงๆเหรอ คนอย่างเธอเนี่ยยังแยกระหว่างลูกค้าจริง กับลูกค้าที่จะมาขอกินข้าวฟรีไม่ได้เลย ยังจะกล้ามาเสนอหน้าขายบ้านอีก
โอ้ยคุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าทานข้าวอิ่มแล้วใช่ไหมคะ
อิ่มแล้ว
งั้นดิฉันขอเสนอแบบบ้านให้ฟังนะคะ
โอ้ยไม่ต้องหรอก ฉันรู้อยู่แล้วว่าบ้านโครงการนี้มันสวย ที่มาเนี่ยแค่จะไปดูไซต์งานก่อสร้างอะ
โอ้โห คุณลูกค้าคะ ไซต์งานก่อสร้างนี่มันไกลมากเลยนะคะ ถ้าไปกลับก็ประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ
โอ้ยเธอ มันไม่ไกลหรอก ฉันเอามอไซค์มาน่ะนะจอดอยู่นั่นน่ะ
แต่ที่ไซต์งานก่อสร้างมันอันตรายมากเลยนะคะ โดยปกติแล้วทางบริษัทเราเนี่ยจะไม่ค่อยอนุญาตให้เข้าไปนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เพราะว่า ฉันพกหมวกมาด้วยนี่ ปลอดภัยแน่นอน
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะพาคุณลูกค้าไปเองนะคะ
จัดไป
ตายจริง ลงทุนขนาดเนี้ยคิดว่าอย่างน้อยจะขายบ้านในสักหลังซะอีก ที่ไหนได้ ลูกค้าหนีไปแล้วนี่เอง
ค่ะ คุณลูกค้ายังไม่สนใจเหรอคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ไว้โอกาสหน้าถ้าคุณลูกค้าสนใจเนี่ยสามารถติดต่อมาทางมุกได้เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
วันนี้สิ้นเดือนนะเผื่อเธอจะลืม ฉันมาเตือนความจำเธอซะหน่อย รีบทำยอดแล้วกันนะ ไม่งั้น เตรียมเก็บข้าวของจากที่นี่ได้เลย
คุณไอซ์คะ สวัสดีค่ะ นี่คูปองนะคะ คุณไอซ์เอาไปทานอาหารได้เลยค่ะ
วันนี้ฉันไม่ได้มากินข้าวฟรีอ่ะ ฉันมาซื้อบ้าน
ซื้อบ้านเหรอคะ
คนอย่างแกเนี่ยนะ จะมีปัญญาซื้อบ้าน ดูจากสภาพแล้วเนี่ย จะมีเงินสักกี่บาทเชียว เก็บเงินไว้กินข้าวตอนหิวดีกว่าไหม
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะ
ทำไมฉันจะไม่มีปัญญาซื้อบ้านล่ะ
สนใจบ้านหลังไหนเป็นพิเศษไหมคะ เดี๋ยวฉันแนะนำให้ค่ะ ฉันเป็นเซลล์ขายบ้านขายที่ดินมา10 กว่าปีแล้วนะคะ ทำเลไหนดีมุมไหนดีเนี่ยฉันรู้หมดเลยค่ะ แต่ว่ามุกเนี่ยเพิ่งเริ่มงานเดือนแรก ประสบการณ์เนี่ยเทียบฉันไม่ได้เลยค่ะ ฉันเกรงว่าคุณเนี่ยจะได้บ้านหลังที่ไม่ดีอะค่ะ
คนเราเนี่ยมันไม่มีใครดีตั้งแต่เกิดหรอกนะคะ ส่วนประสบการณ์เนี่ยมันก็เรียนรู้และพัฒนากันได้ สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือคุณธรรมมากกว่า ฉันไม่กลัวหรอกนะว่าจะได้บ้านหลังที่ไม่ดี เพราะว่าฉันไม่ได้จะมาซื้อแค่หลังเดียว ฉันมาซื้อทั้งโครงการ
ทั้งโครงการเลยเหรอคะ
มุก เตรียมเอกสารให้ฉันทีนะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณคุณไอซ์มากเลยนะคะ ที่ไว้วางใจมุกให้มุกดูแลค่ะขอบคุณค่ะ
ฉันก็ขอบคุณเธอเหมือนกันนะที่ดูแลฉันเป็นอย่างดี ไม่ได้ตัดสินฉันจากการแต่งตัวที่ภายนอก คนอย่างเธอเนี่ยยังพัฒนาไปได้อีกไกลนะ สู้ๆล่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ